สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับพบกับออโตบานอีกครั้งหนึ่งกับผมแบงค์ออโตบานแล้วก็ พี่บูมออโตบาน
ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
วันนี้ก็ผมบูมกับแบงก์ก็มาให้ชมกันนะครับผมมีคันนี้
ครับผม เป็น
G30 นะครับผม C5
ใช่แล้วโอเค
LCI ครับเบนซ์เหรอเมื่อกี้นะ
BM
BM โอ้พี่ได้ยินผิดเหรอ
BM แน่
โอเค BMW นะซีรีส์5นะครับ G30 LCI ครับสี Marina Grey นะครับผมแล้วก็เป็นโลโก้
ซีรีส์5 G30 LCI ครับผม มาพร้อมกับ
50 ปีแล้วด้วยนะครับผมก็คือ
ใช่
ออกมาใหม่ล่าสัตว์เอ้ยล่าสุดเอ้ยถูกแล้ว
ล่าสัตว์เอ้ย
มันต้องเล่น repeat แบบว่ามุกเดิมๆวะ
โอเคถูกแล้ว ใช่ครับมา
โอเคครับผมก็เป็นรุ่นใหม่อะเพิ่งออกมาเมื่อเช้าใช่ไหมคันนี้
เมื่อเช้าตอน 8:45 นาที
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
นี่รู้เลิกเขาด้วยเหรอ
เออแน่นอน
ครับผมก็มาถึงร้านเราแต่ถึงร้านเรา 11 โมง
ใช่
ได้ครับผมก็มาทำอะไรบ้างครับแบงค์
แต่ค่อยรีบ อันนี้ก็จะมาใส่เป็น part รอบคันนะครับผม
เป็น part AeroPartsCarbon รอบคันใช่ไหม
ลูกค้า เลือกเป็นทรง part คาร์บอนใช่เป็นทรง MPerformance ครับผม
ครับ
เริ่มด้านหน้าเลยจะเป็นไอ้ตรงMPerformance Front Lip นะครับผมเป็น pure คาร์บอนเลยชิ้นนี้
ครับผม
หล่อๆ
ก็เป็นฐานล่างๆเป็นเขาเรียกว่าลิ้นหน้า
เป็นเขี้ยวออกมาใช่ลิ้นออกมา
นั่นเองฮะ ต่อมาเป็น
กระจังหน้าครับผมตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำเงาทรง M5 นะครับผมแล้วก็จะมีตัว
โลโก้ M5 ด้วย
โลโก้ M5 ด้วย ชิ้นเล็กหน่อย นี่
ครับ
ครับผม
กล้องถ่ายทันไหมนะ
เอาอีกไหม
ต่อมาเป็นเดี๋ยวแบงค์จะเหยียบนะ
มาเป็น
side skirt นะครับผมเป็น MPerformance นะครับผมยาวประมาณ2
ใช่ครับ
เมตรเป็นสเกิร์ตข้างซ้ายขวาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีกระจกข้างคาร์บอนนะฮะ
ใช่ครับ
แบบเปลี่ยนนะครับผมเป็นทรง MPerformance ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น
MPerformance ก็เป็นคาร์บอนนะครับผมสวยงามอะไรอีกฮะแบงค์
ใช่ สวยงาม แล้วก็จะมีตัวด้านหลังเริ่มจากสปอยเลอร์ก่อนแล้วกันครับเป็นทรง MPerformance รุ่นใหม่ละจะมีเขี้ยวออกมา
ครับ
เห็นไหมไม่เห็น
ไป
ไปหยิบให้ดูครับผม
ถือให้เขาเห็นสวยๆอย่างนั้นแหละ
โอเค
โอเค
แล้วก็มีอะไรครับพี่บูม
ครับผม ด้านหลังก็จะเป็น diffuser หลังนะครับผมเป็นชิ้นบนเป็น matte black ชิ้นล่างเป็นMPerformance Carbon นะครับผมคุณผู้ชมก็
ใช่ครับ
มีที่ทำไปแล้วแอบทำแล้วตอนเช้าก่อนถ่ายคลิปทำ wrap หลังคาสีดำแล้วด้วยนี่นั่นเองครับผม ก็จะเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นให้รถคันนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าทั้งหมดนี้นะฮะจะไปอยู่ในรถคันนี้นะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับผมก็
ใช่ครับ
ไปชมความหรูหราดุเดือดกันเลยนะจ๊ะซิ่งซิ่งแบบสปอร์ต
หรูหรา โอเค
MPerformance นั่นเองครับเจอกัน
งั้น